สวัสดีวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว ไม่ได้เข้าเมืองมาหลายอาทิตย์วันนี้ก็อยากกินชาบูเข้ามาทำธุระแล้วก็แวะมากินชาบูก่อนกลับบ้านสักหน่อย ชาบูที่เรามากินวันนี้ก็คือชาบูย่าที่เรามาบ่อยมากๆนั่นเอง หัวละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเป็นชาบูนะ ถ้าเกิดเป็นปิ้งย่างไม่แน่ใจว่า สองร้อยสี่สิบเก้า หรือ สองร้อยห้าสิบเก้า นะ ลองเช็คดูที่เพจชาบูชาบูย่าวันนี้ที่มาก็กะว่ามาเลือกกินแต่ของที่กินประจำแล้วก็ลองทำเมนูใหม่ดู ที่กินประจำเลยก็คือหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเป้งๆ แล้วก็ซูชิ แล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็หมูสไลด์ ที่จะพลาดไม่ได้ทุกๆครั้งก็คือตีนไก่ตุ๋นนั่นเอง เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือแซ่บเลย เป็นการตุ๋นที่ไม่ได้เปื่อยเกินไป มี texture ให้เคี้ยวกรุบฟินมาก ดูจากสีหน้าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าฟินขนาดไหน ก็คือไม่ได้กินบุฟเฟ่มาประมาณเกือบหนึ่งเดือนได้เลย เพราะว่าไม่ได้เข้าเมืองไม่ได้มีธุระที่จะเข้ามานะ ก็เลยไม่ได้เข้ามาสักที เนี่ยหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆ big big แบบเนี้ยมารอบไหนก็ต้องกิน แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาคือเด็ดมาก ที่มาร้านนี้ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มพริกเกาหลีที่หลักๆเลยที่เรากิน น้ำจิ้มที่เป็นเกาหลีเราก็จะเพิ่มกระเทียม ถ้าใครอยากเพิ่มความเผ็ดก็คือพริกที่จริงเขาก็เผ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเผ็ดซีดซาดก็เอาเลย ทั้งพริกทั้งกระเทียมสะใจมากมีให้เติมไม่อั้นเนี่ยหมูสไลด์ก็ดีสามชั้นสไลด์ก็ดี กุ้งดีปลาหมึกดีวันนี้ไม่ได้กินปลาหมึกเลยนะไอหมูนุ่มชิ้นนู้นก็ดีนะ อันนี้เป็นหมูสไลด์ที่แบบ ฟินมากทุกคนเขาเป็นหมูสไลด์ที่แบบสไลด์ไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาเกินไปพอแบบกินเป็นชาบูเข้ากับน้ำจิ้มเกาหลีพริกมากๆ ตอนแรกๆก็ทำท่าจุ่มทีละชิ้นต่อมาคือทั้งถาดเลยค่ะ ทั้งคำเลยค่ะ ทั้งถาดจุ่มลงไปแบบเน้นๆนี่ไง กลุ่มนี้เลยโหกับพริกเกาหลีที่ฟินมากทุกคน เป็นรสชาติที่เผ็ดแล้วก็มีความมีพริกไทยนิดๆไม่รู้ว่าใส่หรือเปล่า แต่มันอร่อยมากอะทุกคนเป็นน้ำจิ้มที่ไม่เคยกินในโคราชนะ มีร้านนี้แหละที่แบบรสชาติที่แตกต่างไปน้ำจิ้มชาบูทุกๆร้านมันก็จะเป็นแบบออกแนวชาบูชาบูใช่ไหมแต่ร้านนี้มันจะเป็นพริกเกาหลีที่มีความกลมกล่อมเผ็ดร้อนพอดีแล้วก็สามารถเติมได้ เติมความเผ็ดได้ เติมกระเทียมให้รู้สึกแบบว่าขึ้นจมูกได้อย่างเงี้ย มันกินแล้วมันฟินมากอะเอามาถึงไหนแล้วเนี่ย มาถึงกุ้ง กุ้งเนี่ยเด็ดมากกุ้งสดที่เขาเอาหัวออกให้เราเราก็แค่มาแกะเปลือกแล้วก็แบบเป็นเมนูใหม่ที่เราแบบอยากลองทำกินวันนี้ก็คือเอาไปแช่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดประมาณห้านาทีแล้วก็มากินแบบเนี้ย อร่อยมาก กินคู่กับผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย เออเนี่ยแหละ อร่อยแล้วก็ฟินมากๆเลย มีความแบบดึงๆ เขาอะแกะใส่ถาดใช่ไหม แกะหัวกุ้งใส่ถาด แล้วเขาก็แช่กับตู้ที่เป็นแบบตู้แช่เย็น เออ แล้วพอแบบเราหยิบมาใช่ไหม กุ้งเขาก็ฉ่ำๆเย็นๆ แล้วเรามาแกะเปลือกแช่น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โห มันได้อะเนื้อมันเด้งดึงแบบหวานอร่อยมากเลย รู้เลยว่าวัตถุดิบที่เขาเอามาใช้ก็คือสดมาก เดี๋ยวเราลองเอาไปจุ่มให้เขาสุกบ้างเนี่ย มันแน่นมันดึงเต็มคำมากๆเลยกุ้งแล้วเราก็นั่งกินไปเรื่อยวนไปกินหอยกินหมูสามชั้นหมูสไลด์
แล้ว
แล้วก็วนไปกินซูชิวนอยู่อย่างนี้ กินจนเพลินหรือว่าหิวก็ไม่รู้นะ ลืมไปถ่ายจุดที่เขาวางอาหาร เออ เหมือนเราจะเคย เอ้ยใช่เราเคยทำคลิปไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ เป็นคลิปที่เราไปถ่ายจุดที่วางอาหาร ก็จะเห็นได้ว่าของวางแน่นมาก แล้วก็เติมไม่ขาดเลยนะทำไมถึงเลือกมากินที่ชาบูย่าบ่อยมากๆ อันแรกก็คือของเยอะสะอาดเติมของบ่อยห้องน้ำสะอาดเดินทางสะดวกที่จอดรถเยอะ และที่สำคัญของที่ลูกเราชอบกินอยู่ที่ร้านนี้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดเฟรนช์ฟรายเกี๊ยวทอด ของหวานก็จะเป็นไอศครีมน้ำแข็งใสที่เขาชอบอีกอย่างหนึ่งที่ลูกเราชอบมากๆก็คือบราวนี่เขากินไปประมาณ สี่ห้า ชิ้นเลยนะบราวนี่ที่นี่อร่อยมาก ถ้าเด็กๆที่ชอบกินเบเกอรี่แบบออกแนวขนมปังช็อกโกแลตเนี่ยแนะนำบราวนี่ที่นี่เลยอร่อยจริงๆ ร้านชาบูร้านประจำของเราจะมีอีกร้านหนึ่งที่เราไปกินมานานมากๆแล้ว เป็นร้านที่มีหลายสาขาไหมเออมีหลายสาขาเหมือนกัน แล้วก็เป็นร้านที่กินตั้งแต่ยังไม่ท้อง ตอนนี้ลูกก็หกขวบแล้ว คิดดูนานไหมล่ะ เป็นร้านที่เราไปบ่อยมากเหมือนกัน กินไปกินมาก็ไปหยิบกุ้งมาอีกสองถาดนะ มาทำเหมือนเดิม แกะแล้วก็แช่น้ำจิ้มซีฟู้ด เด็ดจริงๆเมนูนี้ทุกคนลองทำกินนะ แต่บางคนก็อาจจะเคยทำกินแล้วแหละ แต่เนี่ย เนี่ยแช่แบบเนี้ยเรากินกับผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยนะโอ้โห มันฟินมันได้ แช่สักห้านาทีสิบนาทีเนี่ย เนี่ยเราป้ายยาน้องเราน้องเราบอกเห็นไหมนางอร่อย เราก็นี่เลย กินอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ ฟินๆไปจ้า พอดีอิ่มของคาวแล้วเราก็อยากกินของหวานแหละ ของหวานที่เรากินในวันนี้ก็คือเนี่ยเลย น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสที่เป็นน้ำแข็งก้อน เออ อร่อยนะทุกคน เป็นมันเชื่อม แล้วก็เม็ดแมงลัก แล้วก็ใส่น้ำกะทิ แล้วก็ใส่กับน้ำเชื่อมนิดนึง ก็คือหวานน้อยแหละ หวานน้อยก็เออ healthy นิดนึงก็คือใช้หวานน้อย อร่อยมาก ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ